คนเดแมน
สวัสดีครับผมชายน้อย ภูพานครับ
บ้านไหนอีก
มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านน้องสาวครับน้องๆมาจากกรุงเทพ นี่แหละแนวตอนรับแนวตอนรับคนมาจากกรุงเทพเดี๋ยวเสียให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับแนวตอนรับ ปิ้งเนื้อบ่ปิ้งเนื้อให้เขาให้น้องๆนะครับเขาเป็นอาหารกับแกล้มเด้อพี่น้องนี่เป็นแนวกับแกล้ม นี่ครับพี่น้อง
หน้าคือแดงเลยว่าไปบอกพี่
นี่เสือขานี่น้องสาวมาจากชลบุรีอันนี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนของน้องสาว เออนี่นี่ครับ
ปากการบอกเขาเนี่ย
อนาคตเดี๋ยวมาเป็นนางเอกของช่องนี้เด้อครับพี่น้อง เออเอามาเป็นนางเอกของช่องนะอนาคตข้างหน้า
พูดสู่สอบคนไหนเนี่ยนะ
ส่วน ส่วนพระเอกเนี่ยยังหาอยู่เด้
บ่แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ แมงแข้งหนานี่บ่มี
แม่งแข้งสิมาหาหยังแม่งแข้งหน้านี่โอ้ยสิ โอ้ย
หายังเมียงแข้งนั่นเนี่ย
ไปหานอนซะไป
หนาแรงคุณ
ไปหานอน
บอกมันมีอย่างเนี้ย
กันมาตามมาแม่งแข้ง
หน้านี่มันมีอย่างไง
มีหำ
ก็บอกว่าอย่าบอกว่ามวนเขาสีบอก
มื้อเช้าฟังนะพุ่นเป็นนางแอนมาเป็นน้องสาวมาวันนี้เป็นน้องชายครับมาจากอิสราเอลครับน้องฮักน้องแพงมาจากอิสราเอล มาหากันมาฮอดนี่แหละครับพี่น้องนี่ เลมโบ้ชายอิสระนี่แหละครับ
ไปอ้างให้ค่อยเบิ่ง อยู่หั่น
เอานี่ครับเมนูต้มต้มน่องน่องคุ้ยบ่ครับ ต้มเอ้ยน่องน่องง่วงให้น่องคุ้ยแล้วต้อนรับอันคนมาจากเมืองนอกมาจากอิสราเอลนะครับเพื่อนได้น่องคุ้ยแล้วไว้ต้อนรับเพิ่น นี่ครับกำลังรังสรรค์หั่นอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่คนมาครับช่วงปีใหม่นี่มีแต่คนมาเต็มบ้านเลยครับ
เขาก็มีปลื้มดีดีใจน้ำหลานดีอกดีใจน้ำหลานลูกหลานมาแล้วก็ประสบ
ไปตั้งหาไปตั้งหาปีดิ
เออ
เขามาเลยบอก มันปิดสังเกตไปเลย
ตกใจเพิ่นแล้วโอ้หัวใจเต้นตึบๆแล้วเห็นหัวโอ้โอ้หลอดตาย นั่งเครื่องสิบสองชั่วโมงเนาะ
โอ้ไกลมันบ่เพิ่น
สิบสองชั่วโมง
แมวบาดอันนี้เนาะสามสิบนาทีเองเนาะระยะ
บ่เด้
ไกลๆเนาะ
เอาง่ายๆเฮานั่งรถจากบ้านเฮาไปกรุงเทพเฮาก็ปวดดากเมื่อยพอแห้งล่ะวันนี้นั่งเครื่องมาสิบสองชั่วโมงนี่มันมื้อซ้ำมื้อหนึงพุ่นเด้
เว้ย
มันหลายกว่าพุ่นเด้
มื้อนึงแปดชั่วโมงเนาะ
เออ
จากของมึงสองของมึงเลี้ยงเนาะก็
บานในเครื่องไอ้นี่เล่บานในฝนตกบานโอ้ออกก็บ่ได้เป็นชั่วโมงนั่งเครื่องเครื่องนั่งซื่อๆตัวสิได้เป็นเช็คอินอีกเป็นชั่วโมงอีก โอ้ฝนตกแห้งบานนี่พอกลับมาแล้วหิมะตกเลยบานอิสราเอลมัน
ฝน หิมะตกอิสราเอล นี่ครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นฟาร์มฟาร์มควายครับ ที่มีควายดำกับควายดอนควายสวยงามครับของแลมโบ้ครับผม ข้างหลังนี่
เฮ้ยไม่ยังนี่ เสียไม่เห็นนี่ เออ เออเออนี่ นี่
กำลังรังสรรค์เมนูครับพี่น้อง
เออเออ เออ เออ มือนี่ มึงเปลี่ยนล็อกใหม่ มึงมึงพังใหม่เลยมึงพังใหม่มึงเอาเข้าตัวใหม่
ครับเมนู ยังก็อ้อมน่องควายเด้อครับนี่อ้อมน่องควาย นี่ครับ รังสรรค์เมนูซอยจูบ่นี่ คือตอนหนาเดี๋ยวซอยจู
อันสิงโตแบบนี้แหละ
มี
อาหารสิงโต
น้ำแหน่มีลวกน้ำแหน่ แก้วขม
แก้วเพียแก้วเพียแก้วขมพี่น้องเลย เป็นไดแซ่บนัวบ่
เดาฝา
โอ้เดาฮอดฝาเพิ่นว่าแซ่บแห้ง
เสียบเดาฝาว่าไม่ใช่ด่าเราสอนแล้วว่าหั่น
เอาครับ
รถนี่ละ
เตาแก๊สบ่ติดครับพี่น้อง
ไฟใส่ไหน
โอ้ยพุ่นไปไปข้างพุ่นไปเพราะอะไรหรอก ดีแล้วยังกินทุกคน
นี่ครับควายงามของแลมโบ้ครับบ่แม่นควายงามแต่ควายแบบ บ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องเลย พุ่นทั้งพุ่นกับแม่น
แต่งของ แต่งของแต่งของ
ร่วมกับกองก็เยาะอยู่น้ำกันนี่แหละ
อ๋อครับ เมนูเสร็จแล้วครับบัดนี้ เอา
มามาพ่อใหญ่ขึ้นมานี่เลย
อันนี้เป็นซอยจุนะครับ เขาเอิ้นหยังก็คือลวก ลวกจุเพิ่นว่า
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
เอาซ่อนคือบอกว่า ต้องจกเขาใส่จาน ต้องมีแบบที่
เป็นได้รสชาตินัวบ่
นวดนวด
อ๋อ
มามาอุ้ย
นี่เหิดนี่เหิดน้ำหา
บ่ได้มากพิธีเรียบาทถึงเวลาแล้ว
แล้วแล้วเราจะพักกัน
เมื่อ
เข้าหนังมาแล้ว
ได้เวลาแล้วแม่นบ่ครับ
ได้เวลาแล้ว ได้เลิกแล้ว มามาอุ้ย
อ๋อเพิ่นว่าได้เลิกแล้ว เข้ามาเข้ามา
เอาย่อ
มันมีขั้นเดียว
นี่เรียนอยู่ทั่วที่เล่นนี่เรียนฮอดซ่อน
เป็นได
ของแท้เลยผมยังจูดได้ ดังเป้งคือว่าสอดแท้
เอานายนายนาย
ที่เพิ่นป่วยนะ
โอ้ยเบียร์ นั่ง
กระจังมันบึ้มบึ้มแห้งแล้วมันบ่
มีผู้ใดกิน
โอ้ย
ตาใหญ่จี
เส้นมัน
แม่อยู่เฮือนกับเขาเขากินทั้งสองอย่างเลย
หมู
ทั้งหมูทั้งอันนั้นพร้อม
หมูอย่างเดียวเพราะว่าปลาเนี่ยน่าจะเป็นมื้ออื่น
หมูแมน
หมูมาหมามา
เออ
บ่
หมูอีกหาหกหาหกตัว
ก็ยังว่าเขาเคยกินหลายอย่างแท้
โอ้ขาหมูพร้อมติทั้งหมูทั้งปลาจ้ะซั่นน่ะ
สิไปเอามาให้เจ้นเจ้น เจ้นไปเอาเราขาวขวดไงมั่งขวดนึง
เป็นไดผู้ใหญ่แซ่บบ่
เอาเบียร์มาลังนึงได้ยกเบียร์มานั่งเด้อไปเอาเบียร์มาลังนึง
บอกให้แล้วบอกเอารถปิกอัพไป
สู่บ้านบอกก็เศร้าพุ่น ไปจอดเฮือนยายอ้วน
มาแช่เย็นไว้แล้วก็แล้วที่
สู่บ้านมาถึงเวลาเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเว้า
ที่ผิดแมันว่าเขาสิให้เป่าเล่นบ่
เป่าบ่เป่าบ่ได้
แต่ตามหลักนี่ถ้าเฮาครบทุกอย่างนี่เขาสิเอาห้าสิบ
อืม
ดีกรีนะห้าสิบมิลลิกรัมขึ้นไป
มันสิมีแหละเล่น
แต่ในกรณีคนที่ขับรถ อายุต่ำกว่าเด้บัด
เออ
อายุต่ำกว่า สิบแปดปีหรือยังนี่
อ๋อ
หรือว่าบ่มีใบอนุญาต
อืม
มันสิกฎหมายมันสิว่าไปนะไหมบัด
ตรวจใบครับ
ยี่สิบมิลลิกรัม
ตรวจใบขับขี่นำบ่
ฮะ
โอ้ยเอาเหมือ
ไปตรวจหมดแล้วเนาะ
บ่
พ่วงกันเหมิด
โอ้ทั้งหมวกกันนอกใบขับขี่คันบ่มีก็คือจบเลย
พ่วงเหมิด
แล้วก็เป่าพร้อมติ
เออพ่วง
โอ้ยคือจัดหนักเลยตัวนี้
ขนาดพอยินต้นก็บนน้ำไปถามใครเหนื่อยตำรวจเนาะตำรวจอัน
มันสิมีแลมีเหลืออย่างว่ากฎหมาย
โอ้แม่นมัน
แม่นเฮาเว้าเอาได้
มันมีแหละเลยหรือแล้วก็องค์ประกอบหลายอย่างเนาะ
เจียวเนื้อไปให้กินมันยังเป่าห่วยบ่ให้แม่มันแดกแต่ว่ากระโดด
เออ
เรียบร้อยโดนสองพันช่วงนั้น
อืม
ไปถามใครเหนื่อยเขาซื้อเขายัง
ถ้าใบอนุญาตขับขี่ก็มี แล้วก็วัดแอลกอฮอล์เฮาบ่บ่ฮอดห้าสิบแสดงว่าองค์ประกอบเฮาหมด
อืม
รถลาก็ต้องอยู่ในสภาพที่มัน
จอดไว้ย่างเอาเราได้บ่
ฮะ
ย่างเอาเมาได้บ่ ไปเห็นเมาก็บ่ได้
บ่ได้
ขันยางได้อยู่ยาง
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ ถ้ามันสิซอยมันสิซอยหนึ่งก่อนในนี้นึง
มันสิซอยมาทางไหนมันสิซอยมาทางไหนตัวย่างนี่
ห้ามกินเหล้าในที่สาธารณะ
พอแล้วพอแล้วไว้หันละ
สิหาวดอก
เขาว่าเป็นที่สาธารณะ
มองได้มองมองมองประชาชนที่สิทธิ์อยู่ได้
บ่มี
บ่มีเอาสิทธิ์ผมอยู่ไสเราเฮ็ดให้คนกินได้ครับ กฎหมายก็สิออกมาบังคับบ่ให้คนกินบ่ให้คนเมาได้กฎหมายสิออกมาบังคับประชาชน มันเดือดร้อนเด้หัวหน้าหัวหน้าก็สิบ่เป็นคนกินคือกัน
เขากับความหมายนี่ซึ่งว่าวันที่
อ๋อครับ อันนี้คือย่างหมูด้วยครับนี่ย่างหมู มา มาทางนี้กินย่างหมูครับไปบ้านแลมโบมากนึงไปกินต้มน่องงัว มาทางนี้มากินปิ้งหมูย่างหมูครับ กำลังเหลืองได้ที่ครับพี่น้อง เอาเลยหนึ่งสอง โอ้ เป็นได้รสชาติ
แซ่บครับ
บอกบอกกับท่านผู้ชมเลยว่าเป็นยังไงท่านผู้ชม
แซ่บ
แซ่บได้บ่โอ้หักสุดยอดพี่น้องเลย อันนี้
ต้มผัก
อันนี้อาหารทะเลบ่บักพริกต้องเป็นหน่วยเลยพอ
บักพริกกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันใส่กล้องให้แน่ เอาเอาคำตาเหลือกเอาคำตาเหลือก บักพริกเดี๋ยวขอไป
เขาเลือก
โอ้มานำกันแล้วพี่น้องบักพริกก็อยู่ในท้องแล้ว
ไอ้เกียวเอาเลยแม่ตึมตึมเลย หันหันได้ลูก หัน
บัดนี้บักเนตบักอีเนต บักนี้อีอีอี ไก่ไอ้ก้อย
เพชรแม่นมาบานเนี่ย ออกอาการแล้วครับบักพริกสองเมื่อล่ำเข้าไปเบิ่งนึงออกอาการแล้วแกงหอนหัวสะเอื้อความมันนะ น้ำตากระแตก
ตายละไอ้เกียวไห้แล้ว
เออ วาโยเพชรที่บักพริกผู้ใหญ่บ้านเพชรแห้งจะเด้อฮือ น้ำตาแตกไหลไห้พ่อมัน ไห้ โอ้เจอบักพริกเข้าไปพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ว่า
เออ ไหวบ่ไหวบ่
จักการเนี่ยจะเสียบเฮี้ยงเดียว
เออ
นั่นแม่นั่น
อันนี้หิวเขามาแต่ใสนี่แหม
เอา
เฮ้ย
ปูเอ็นไว้เอ็นไว้จีบความจีบความ
แล้วไปชี้ก็ไปอยู่แล้วหันไหน
หันไหนน้องได้
พ่อพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหันไหน
พ่อท่านไหน
ไอ้ก้อยเอามา
โอ้
พ่อ
ไหลมือโหดไหลมือโหด
เศร้า
มันเศร้าอย่าง
บ่กิน
เด็กมาเศร้า
มือล่าง
บ่หิว
มันไปเก็บ
บ่หิวมันได้ดอก ผมบ่ถึงอายุไม่
ไม่ครับ
เปิดโทรศัพท์ตู้ตัว
เอาไก่เขาแน่
อย่ามาบับ
น่ะเกลียดเด้น่ะแอดเด้ ไปแล้ว
โอ้แสดงว่านี่ เพิ่นหิวเขานี่
มันว่าบ่ มันว่า
เพิ่นหิวเขาเนาะเพิ่นบ่ได้กินข้าวแลงเพิ่นเลยหิวเขาเพิ่นกินเหล้าเข้าไปพร้อมติ
ส่งหรอกเมื่อแล้ว
มันขาดแม่ จะคล้องข้อไว้มันจะเหีย
โอ้นี่ไง นี่มันต้องถูกได้
กินไปกินมา
ไว้หรือว่าสลัดเอาไปเอามา
คือมันเมียกเมียก
บ่แม่นป่วย
เรียนเส้นออกเส้นออกจังสี่
ลูกแก่
อีหยังเนาะบานนี้
เออมันก็จังทันอยู่เดียวเจ้าอยู่โปมือบ่
เอาโปรตีนจานคนสาวผู้สาวได้ไม่ได้
เอามาลองเบิ่งก็ได้
น้ำแข็งใส่ให้เขาเลย
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงนะครับ
เอื้อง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 ปะเนี่ยเอื้องกินเบื่อบ่ไปโลดเอื้องกินเบื่อบ่ก็ถือเบื่อมา
กินแค่เบียร์แก้วเด้บะนี่
เอาก็เคยอ่ะแพ้แก้วไปใส่มา
นี่เอาแก้ว
ใส่น้ำแข็งให้ไอ้เอื้องน้องสิรู้เรื่องนะมึงบ่เม็ด
มึงเบิ่งดูมันเนี่ยมันยาวอ่อนข้างนอก
ผู้บ่าวผู้สาวกำลังหึงกันครับ เออ
แม่มันเอาเนี่ยคือเก่าอยู่
ผมไม่เชื่อกี่แล้ว
ไม่อ่อยมันเบิ่งนาน
เรื่อยๆเบิ่งนานเนี่ย
เบิ่งนานแล้วก็เลี้ยวดอก
คือเก่าอยู่บ่เรื่อย
โอ้ย
เจ้านั่นละมันสิตายเลย
สิตายวะ
มันสิถึกกลุ่มนี่น่ะ
ๆสิกูไม่ยังแค่มู่กันซื่อ
มันมากลุ่มไอ้เนี่ย
ๆนี่กันสิบสี่ปี จะเฮ็ดได้ไหนในสิบสี่ปี
ผู้ได้ภาคไปบัดนี้
เดี๋ยวเราผ่านได้ขนาด
มันโอดหัวแล้วสงสัยสิได้ส่งพยาบาล ส่งพยาบาลแล้ว
เห็นบ่เข้าไป
ลูกปากแดง
ลูกก็ยงลูกที่นี่
ถามมันมันไปกันเบิ่งเอาถามมันไปกัน
พวกหนูแข็งโอ้มันบักแตนเตี้ย
ไปไปการหนูประมาณสามสี่มื้อแล้วได้กินหนูอยู่
บ่มันไปอยู่คนเดียวตะวันแดง แกไปกับมัน บักแตน เออ ไปกับมันแดง บักแตนไปกับมันแดงมันสัตว์ยังเดือนมือ
ห่วย สองคนน่ะเป็นหยังคือนางฝันกัน
ไล่ไล่บ่
กันบ่
เรียนหมู่กัน
มู่กันเตี้ย
เอาบัดหมู่กันคือโจกกันสั่นน่ะ
ถามว่าเขาเรียน
เอาเนี่ยแล้วสิกินน้ำแล้วสิสมัคร
ลูกน้องนี่ไม่มันเกี่ยวกันอันนั้นลูกน้องผมคิดก็ปี รุ่นเดียวกันยังไง
รุ่นเดียวกันตัว
รุ่นเดียวกันยังไงฟ้ามือนี่ กินยี่บ่นี่ปลาหมึก
คนนึงน้ำแข็งคนนึงน้ำ
นั่งยึบมานุโอ้ย
ซอยแน่วันว่าซอยแน่ว่าท่าน ซอยแน่
ได้ไหมล่ะ
ซอยแน่อะ
ผู้สาวอาย
จะเล่าเรื่องเรียน
สาวอาย
ไอ้อีก
นี่ยสิ
มีเงินอด
ผู้สาวอาย
เบิ่งจะเล่าเรื่องเรียนกันเออที่
โอ้บ่ได้โทรศัพท์กูมา
ที่ไปเรียนต่อใส่
สิไปเรียนก็ไอ้เล็กไป
เออส่งเรียนเออจะเอาได้ส่งเรียน
นี้สิเฝ้าก็ไอ้เล็ก
เรือไปส่งยายก่อน
เดี๋ยวให้ไอ้ไม่ไปส่งยายก่อน
นั่นเดี๋ยวไปส่งอียาน้ำ
ไป
ไปน้ำกันที่ละเนียด
ไปลุก
ย่างไปวะ
เออ ใกล้ๆนั่น
เฮ้ยไปไปน้องเพื่อนเจ้าอย่างนี้อุ้ยอุ้ย
ซักมาแล้วเสื้อผ้าหมด
อุ้ย